ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SGS ประเทศไทย เราคือบริษัทผู้นำด้านการทดสอบ การตรวจสอบ และการรับรองระบบของโลก เราเปิดโอกาสให้คุณได้เติบโตไปพร้อมกับเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มนะคะ เอ็มทำงานที่บริษัท SGS มาได้ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ เอ็มรู้สึกมีความสุขกับการที่ได้ทำงานที่บริษัท SGS นะคะ เพราะว่าบริษัท SGS เนี่ยมีทั้งโซนพักผ่อนแล้วก็โซนการทำงาน สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมกับการทำงานจริงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัท SGS เนี่ยยังมีนโยบายในการทำงานแบบไฮบริดนะคะ ที่ช่วยให้ทำงานที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยืดหยุ่นทำให้เอ็มเนี่ยสามารถ balance ระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้ดีจริงๆค่ะ
สวัสดีครับปอมครับ ผมเข้ามาร่วมงานที่นี่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ผมเป็นคนชอบทำกิจกรรมโดยเฉพาะการออกกำลังกายครับ โชคดีมากๆที่นี่เนี่ยมีเพื่อนที่ชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน ที่ SGS นะครับเรายังมีชมรมฟุตบอล ชมรมแบดมินตัน เรานะครับไม่ได้แค่ทำงานร่วมกัน แต่เรายังใช้เวลาสนุกๆร่วมกันอีกด้วยครับ
สวัสดีครับก็จิครับ ก็ทำงานที่นี่เข้าปีที่ 10 แล้วครับ ที่นี่เราเป็นตัวของตัวเองได้100%ทุกคนยอมรับในความแตกต่าง เปิดใจรับฟังความคิดเห็น ให้เกียรติซึ่งกันและกันสนับสนุนความหลากหลายอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องโอกาสของการเติบโต และการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัย รู้สึกอบอุ่นมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมไปนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณ SGS ครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ ท้าทายและเรียนรู้นะครับตลอดเวลาทำให้ผมเติบโตในที่แห่งนี้นะครับ ผู้บริหารที่นี่ครับพร้อมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำโดยอย่างดีมาโดยตลอด และเพื่อนร่วมงานที่นี่ครับก็ช่วยเหลือผลักดันทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ สวัสดิการที่ SGS ดูแลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสบายใจ ที่นี่มีตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปี มีห้องพยาบาลที่พร้อมดูแลเราอยู่เสมอนะครับ มีวันลาพักผ่อนเริ่มต้นที่ 12 วันต่อปี มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้พนักงาน และที่สำคัญเบิกค่าทำฟันได้ด้วยนะครับ SGS เป็นองค์กรที่สนับสนุนความยั่งยืนมาโดยตลอดนะครับ เรามีกิจกรรม CSR ที่ทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลาย ๆ ปี ที่พนักงานทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรที่ไม่ได้เน้นแสวงหาแต่ผลกำไร แต่ยังใส่ใจและรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ หรือเติบโตไปพร้อมกับพวกเรา SGS พร้อมดูแลคุณในทุกช่วงเวลาในการทำงาน มาร่วมงานกับเรานะครับ SGS
SGS when you need to be sure.
when you need to be sure.